สวัสดีค่ะ มาพบจันหอมกับน้องฟองทิพย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราสองคนก็จะไปทำอะไร
ไปซื้อปลาหมึกกันนะคะ เพราะว่าอยากกินนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะมีหลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่ก็มีอาหารทะเลด้วยนะคะ ยังไม่รู้เลยเมื่อวันก่อนเราไปกับน้าเราถึงรู้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่ามีขายอาหารทะเลด้วย
ค่ะ มันจะมีหมึกแล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีหอย แล้วก็มีแบบจะมีแบบทุกอย่างเลยเกือบทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็ เอาจากไทยมันแล้วพี่ใช่ไหม
น่าจะใช่นะคะ เห็นเขา
จะมีภาษาไทยด้วย
ใช่นอกจากนั้นยังมีไอศครีมขายด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะดูกันนะคะว่ามันจะมีหลายอย่าง มันจะมีอะไรบ้างนะคะ ว่า เห็นเขารีวิวขายครีม มีไอติม มีอาหารทะเล
มีครีมด้วยเหรอ
มี
โอ้ไม่ตอนนั้นไม่สังเกต
เขาตั้งโต๊ะไว้อะแล้วก็จะมีอาหารแห้งอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะงั้นเราไป ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็เข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ค่ะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ข้างในร้าน นี่ไงคะไอศครีมมีไอศครีมด้วยนะคะ
อันนี้ใช่ไหมที่จะเอาอ่ะ
นี่ ปลาหมึก ใช่
มันจะมีหลายอย่าง อันนี้คือน้าอยากกิน
อันที่น้าอยากกินใช่ไหม
หมึกสายไม่ใช่ไม่หมึกสาย
ถามเจ้าของเขาดูว่าใช่หมึกสายหรือเปล่า ดู อันไหนอร่อยอ่ะ
อันนี้เหมือนที่เราซื้อไปวันนั้นไง
ก็จะมีกุ้งมีอะไรทุกอย่างนะคะ อยากเปิดดูไม่ได้ โอ้ อันนี้คือปลาหมึกอะไรคุณดิฟ
ตรงมันเนี้ยเข้ามาดิอันนี้กุ้ง
กุ้งเหรอ ปลาหมึกมั้งไม่ใช่เหรอ
กุ้ง
กุ้ง
เอาอันไหน
เอาปลาหมึกสายไง ใช่ปลาหมึกสายเนี่ย อันเนี้ย ปลาหมึกสาย
เอานี้ใช่ไหมตกลง
เอานี้นะคะ
เอานี่
วันนี้ก็จะเป็นครีมนะคะ เอาไหมอะเห็ดไปย่างด้วยเห็ดที่เย็นก็จะมี เยอะแยะเลยนะคะ เอาเห็ดไป ค่ะไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ ก็เลยมาเที่ยวที่
เขาทำใหม่ใหม่ๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เห็นใครๆก็มาถ่ายรูปกันเยอะมากเลย ก็อยากเห็นนะคะ ก็
อยากรู้อยากเห็นใช่ค่ะ
เลยมา ใช่ ก็สวยนะคะ ดูตรงนี้เลย นี่เขาก็ทำใหม่เนาะ
ถามมา
อ๋อ ถ่ายรูปที่นี่กัน
จะถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่นะคะโห
รังผึ้งเยอะมาก
ตอนแรกสะดุดตากับผึ้งตอนแรกเลยนะคะ
ใช่รังผึ้งเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้
ดอกไม้สวยมากเลยอะเดี๋ยวไปถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ
มันจะ เห็นเขาว่ามีน้ำตกด้วยนะ
ใช่ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะคะ
ตอนเรามาไม่เห็นอะไรสักอย่าง
คนเยอะมากเลยอะข้างบนก็เยอะมากเลยนะคะ
ไอ้เปิดไว้ก็ได้
แล้ว
เนี่ยน้ำตกเนี่ยน้ำตกเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
โอ้ อายไปได้
เราไปดูน้ำตกกันนะคะ
หายเหมือนอะไรกันเลย แต่งตัวหายมา นี่ไงน้ำตกเล็ก
นี่ไงโห
ๆก็เป็นนังเนี่ยว่าเยอะๆ
เหมือนเห็นเหมือนแบบเป็นหินจริงเลยเนาะ
ใช่ ไม่ใช่หินจริงเหรอ
น่ามันน่าจะใช่เหรอ
ไม่เขาปูนปั้นไง
ใช่ ไล่อยู่ไล่อยู่ อ๋อคิดว่าเป็นหินจริงนะคะแต่มันไม่ใช่
นี่นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเหมือนเป็นสะพานเก่าแก่นะคะ ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่นะคะเขาจะเอาไม้ไผ่ เขาเอาไม้ไผ่ทำใหม่เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
หายไปไหนกันเลย เขินหน่อยเขิน
น้องฟองทิพย์เขินนะเพราะว่าคนเยอะมากเลยนะคะวันนี้ เราก็ไม่เคยมา นี่เขายังทำไม่เสร็จเลยนะคะ ไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่า กะอะไรวะ อ๋อไล่อยู่ นี่นะคะที่เขา
นี่แล้ว
ขึ้นไปมุมนี้ก่อนนะคะเพราะว่าคนเยอะ โอ้สวยดีนะคะ
บรรยากาศดีมาก ตรงนู้นก็ชมวิว <laughs> จุดชมวิว
แล้วเขามีอะไรอ่ะเขาสั่งอะไรกันที่ตรงนั้นอะ
ไม่รู้จะสั่งเหรอ
สั่งน้ำ เราจะไปดูข้างบนนะคะ ข้างล่างข้างล่าง
ไม่ข้างล่าง
ร้านนะคะ เขามีอะไรอ่ะ
ดูอะไร
เอามาไว้มา
กับมันแปลงเอาเกลียวเลย
เอา เป็นไง
สวยสวยสวย
สวยนะคะ
ร้อนอ่ะยังแบบพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ร้อนมาก
จริงๆยังไม่รู้เลยนะคะว่าเขามาทำตอนไหนอ่ะไม่ได้มานานมากเลยไม่น่าเชื่อนะเพิ่งรู้เมื่อวานเองนะ
ใช่ ไม่ใช่เพิ่งรู้เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวันซืนนะคะ เพราะว่าเห็นเขาลงเฟซ
มาซื้อเหรอ
ก็เลยรู้
ใช่ ถ้าไม่เข้าไปในเฟซนี่ไม่รู้เลยนะคะว่าเขาทำที่ใหม่แบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ คนก็จะมาเที่ยวเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาทำที่ใหม่แรกๆคนก็จะเยอะนะคะ
ใช่
ผู้บรรยากาศในร้านก็แบบ แบบเหมือนอยู่แบบร้านแบบถ้าแบบกลางคืนนี่แบบโคตรจะสวย
คงสวยมาก
ใช่พุ่มไม้ก็จะเป็นแบบสวยมาก เฮ้ยโหดเนอะโหดเปิดเอามาให้อันนี้เนี่ยโหดเปิดให้ก้มไฟอ่ะเฮ้ยสวยอ่ะ
ใช่ ดูนะคะชอบตรงที่เขาใส่ไผ่เนี่ย แบบ
สวยมาก
เป็นสีมือทางเชียงตุงเราทำเนาะแล้วก็
ใช่ อันนี้เหมือนแบบแบบเหมือนคุณปู่ทำที่บ้านเลย
ใช่ใช่ดู
ใช่ค่ะ
อันนี้เนาะ
ใช่ อันนี้จะเป็นที่บ้านทำที่บ้าน แบบ เหมือนคนของคุณยายทำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอันที่เขาไปหาปลา
ใช่แล้วก็อันนี้ หาปลา
อันนั้นที่จะเป็นอันที่เขาใส่ปลานะคะแบบชอบแบบนี้มากเลยอ่ะเดี๋ยวจะไปทำที่บ้านทำบรรยากาศที่บ้าน <laughs> ลองทำดู
ใช่เนาะแบบนี้ ไปใส่ไปนานะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เขาจะใส่ไปบนลอยนะคะ ตรงนี้
มีหางนกยูงด้วยเนาะ
ใช่โอ้สวยสวยรอมาต่อไปนะคะเขาเหลียวก็น่าจะไล่แล้วนะคะ
สวย
ของเรานะคะ
ๆใช่
โอ้บรรยากาศร้อนมา มากเลยนะคะ สาเหตุที่ใส่สั้นเพราะว่าร้อน ร้อนไม่ไหวเลย ค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยนะคะน้ำ
นี่ น่ารักมาก
ใช่เลยค่ะ
อันนี้คือสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้คือ
ของน้องของทิพย์คือบูฮาวายนะคะ
ได้ลองชิมดู
ชิมดู
อร่อยนะคะ
นี่จะใส่โซดา
ของ เนี่ย ไม่ค่อยชอบโซดาเท่าไหร่เพราะมันซ่าเนาะแต่ก็อร่อยอยู่นะ
ใช่แต่น้องของทิพย์ชอบ
อร่อยนะคะ ตอนกินนี่มันจะแบบ
ชาชา
ชาเข้าในปากแต่ถ้ากินไปนี่มันก็อร่อยเลย
มันจะสดชื่น
ชาอร่อยอร่อย ที่นี่เขาจะมีขายน้ำปั่นแล้วก็น้ำแล้วก็มี
น้ำปั่นแล้วก็ไอติม
ไอศครีมเนาะ
แล้วก็กาแฟ
กาแฟ
น่าจะเป็นกาแฟสดน่าจะเป็นกาแฟแบบเป็นที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดอะเรียกไม่เป็นกาแฟสดหรอกเขาเรียก
แก้วมันน่ารักมากเลยอะชอบมากอะเนาะ
ใช่
ตอนแรกคิดว่าเขาจะใส่อะไรที่เขาใส่ซามกน้ำเขย่าน่ะ
ใช่
ตอนแรกคิดว่าจะใส่อันแก้วแบบนั้น
แบบนั้นแต่ไม่ใช่มันกลายเป็นแก้วแบบนี้น่ารักมากเลย
แล้วก็มีอันนี้ด้วยแต่งเลยสวยมากนะ
แล้วก็เอามะนาวใส่ด้วย
อร่อยค่ะ
นี่นะคะ เรามาว่าจะถ่ายสุดท้ายมีคนมาถ่ายอีกแล้วนะคะ ก็ต้องรอนะคะรอ
ต้องรอต่อคิวนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้คนเยอะๆหน่อยเพิ่งทำใหม่
ใช่ค่ะเขายังสร้างไม่เสร็จเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ วิวก็สวยมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ที่สูงนะคะ นี่ เขาปรับปรุงใหม่หมดเลย
ค่ะเราก็จะกลับกันแล้วนะคะแดดร้อนมากเลย
ใช่ค่ะ เราต้องไปทำหมึกกินด้วยนะคะ ก็เลยจะกลับเร็วหน่อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ <laughs> วันนี้ไม่ได้ลูก
ใช่แล้วค่ะยัง ใช่ไป ปิ้งกิน
ไปปิ้งหมึกหมึกหมึก
กันเลยนะคะกลับมาที่ร้านแล้วก็จะลวกมันนะคะเพราะว่ามันแบบ ตัวเล็กมากเลยนะเมื่อกี้ใส่น้ำแข็งที่ว่าตัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ยกลายเป็นแบบนี้เลยถ้า นี่เลยนะคะนี่คือปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกสายนะคะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะตัวเล็กขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่าใส่น้ำแข็งคิดว่าตัวใหญ่นะคะที่จริงไม่ใช่ตัวเล็กมากเลยนะคะ
ไหนอ่ะ
ใส่เลยปึก
เสียว กลิ่นเหมือนทุเรียนเลยอ่ะ
เหมือนทุเรียน ไหนอ่ะ
ใช่ไม่รู้อ่ะ
อยากกินทุเรียนหรือเปล่าเลย
ไม่ พี่เอาเปิด แล้วก็จะต้ม เขาเรียกอะไรเห็ดนางเขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดเข็มเหรอ
ใช่ที่นี่เขาเรียกว่าเห็ดเข็มนะคะนี่เลยนะคะ
นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะนี่คือส้มตำใส่ปลาหมึกนะคะดูสิปลาหมึกเรา <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วตัวเล็กมากเลยเนาะ
ใช่
ตัวเล็กมากเลยนะคะอันนี้ก็คือเห็ดเข็มนะคะอันนี้คือ อะไรเห็ดเข็มใส่พริกหม่าล่านะคะ
หม่าล่า
ยังไง
อร่อย
อร่อย โอ้น้ำลายไหลเลย
ชิมดูชิมดู เท่าไหร่ เอาเลยคำหนึ่ง
เจ็ด
อ่ะคุณครับ
เราลองชิมส้มตำกับปลาหมึกก่อนนะคะ
มัน
เอาพักละห้าไป
ได้ยินสามหมอ
โอ้ทำไม
คบขับคบขับอ่ะ
สะอมนะ ผักสะอม เอาไว้เหมือนนั่นกินที่เสียมากูต้องรู้ต้องเห็นใช่ไหม แต่พ่อมาเนี่ย
กินเฮ็ดโรเฮ็ดโร
เรียกว่ากินอะไร จะรอไหมเออ
เรียกเนี่ยหรอมันเขาซื้อ
อันนี้ จะใส่หม่าล่า
5 บาทเลย
อร่อย
มันเขาเป็นตึกมันตก10 บาทเป็นเนี่ยเนี่ย
เออไปไหนเชียงอ่ะเนี่ย
เขาเปิดเขาเมื่อครูชูสังฆาที่บ้านนั่นเนี่ย คนก็
ก็มาต้องตั้งมากินเลยอ่ะ
คนก็ครูชูเซ็งเซ็งครูเสียครู
กำหน้าโทรศัพท์ใครอยู่เนี่ยถ่ายกันนะ ถ่ายในเมือง
กลับก่อน
นั่นนายปูนนี่แม่เนี่ย
ถ่ายตั้งปุ่นมาก็ได้ตั้งนี้นะ
ถ้าถูกอ่ะ
อืมแต่ถ่ายจังกินนี่ก็ยังถ่ายตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ความหลังอ่ะ โอ้มันชอบหมดอะเสียงอย่างผ้าหมด
อะไรวะ เป็นไงคะพี่อะไรนะ ดีกว่า
ถ่ายปุ่งพักกินไหมถึงอ่ะ กินปุ่นป้านั่งร้านไรอ่ะ
จุดจุดจุด ย้อนมาอิน ก็เฮ็ดไว้เลยนะ
ก็หน่อยสิ โดนอย่างนั้นมันเป็นข้าวหัว
เดี๋ยว ลองชิมปลาหมึกดูนะคะ
ตึกกล่องไอ้ล้อมรวมไอ้ก็ตึ้งมาตึ้งเอา
มันดอดมันซื้อที่บ้านนั้นนี่เนี่ย
อืมเอามาซื้อมา อันจกควันจกควันเนี่ยเนาะ
อร่อย
นี่
มันคุ้นๆนะ
ไม่ก็แคบแคบครอบครอบอะไรมา
ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับจากร้านน้ามาแล้วนะคะ เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าเย็นแล้ว พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ
สวยมากเลยนะคะ วิวสวยมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ <laughs> ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ ก็ต้องกลับบ้านทำงานบ้านนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย